อาจารย์มานพพบปัญหา สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาครั้งนี้นะครับ ก็จะมาตอบคำถามของผู้ชมทางบ้านที่ส่งคำถามมาถามผมผ่านอีเมลใหม่ของผมนะครับ ก็คือ Yahoo นั่นเองนะครับ เขาใช้ชื่อว่า aa นะครับ เขาบอกว่ามีข้อสงสัยจากการที่เพิ่งเริ่มทำงานที่ฝ่ายการเงินของบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ สมมุติว่าบริษัทมียอดขายที่ตั้งเป้าให้กับลูกค้าว่า ถ้าลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้าถึง สามแสน บาทเนี่ยจะให้ส่วนลดกับลูกค้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าซื้อถึง สามแสน บาท ตัวนี้นะครับ ไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เราเรียกว่าส่วนลดการค้า ส่วนลดการค้าเป็นไงครับ ลดทันที และไม่แสดงยอดเต็ม นี่คือความหมายของส่วนลดการค้านะครับ ไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะต้องลดทันทีเลย แล้วก็เอามูลค่าทั้งหมดลบด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แสดงด้วยยอดหลังหักส่วนลดแล้ว และเอามาลงบัญชีนะครับ จะเห็นว่าส่วนลดการค้านั้นหักส่วนลดแล้วถึงจะลงบัญชีได้นะครับ และบอกต่อไปว่า และถ้าลูกค้าจ่ายเงินสดจะลดให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าจ่ายเงินสด ก็คือเมื่อจ่ายชำระหนี้นั่นเองจะลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยบริษัทผู้ขายสินค้านั้นจะลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ หักเป็นขั้น ขั้นแรก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเท่าไหร่ เอาเงินที่เหลือนั้นหักอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ จะเอามารวมกัน ห้า ห้า บวก สิบ แล้วหักจาก สามแสน เลยไม่ได้นะครับ จะต้องหักเป็นขั้นนะครับ ตัวนี้เรียกว่าส่วนลดเงินสดนะครับ ตัวนี้เรียกว่าส่วนลดเงินสด ส่วนลดเงินสดนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้ขาย เราเรียกว่าส่วนลดจ่าย ในฐานะที่เป็นผู้ขายนะครับ ตอนนี้คุณกำลังทำงานอยู่ในบริษัทขายแห่งหนึ่งนะครับ ดังนั้นส่วนลดจ่ายจะต้องเกิดขึ้นจากกรณีนี้นะครับ โดยส่วนลดจ่ายนั้นเกิดขึ้นเมื่อมีการจ่ายชำระหนี้เท่านั้น มีการจ่ายชำระหนี้เท่านั้นนะครับ คราวนี้คุณบอกต่อไปว่า พอถึงตอนเก็บเช็คจากลูกค้าเนี่ย ที่บอกว่าลูกค้าจะต้องจ่าย สามแสน เนี่ยนะครับ แต่พอเก็บเงินได้จริงๆแล้ว เก็บเงินได้แค่เพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ตอนเก็บเงินเนี่ยเก็บได้ สองแสนเจ็ดหมื่น ทั้งๆที่ คุณบอกมาว่า ตอนที่บันทึกตอนแรกนั้นบันทึกด้วยยอด สามแสน แต่ทำไมตอนเก็บเงินได้จากการขายเนี่ย ได้แค่เพียง สองแสนเจ็ดหมื่น คุณมีข้อสงสัยตรงนี้นะครับ ตอนขายขาย สามแสน แต่ทำไมเก็บเงินได้ สองแสนเจ็ดหมื่น ครับ คำถามของคุณมีอยู่ว่า ส่วนต่างยอดคือส่วนลดการค้าหรือเปล่าคะ หรือเป็นส่วนลดเงินสด ผมก็จะตอบเลยนะครับ มีทั้งส่วนลดการค้าและส่วนลดเงินสด ตัวแรกคือส่วนลดการค้าหักทันทีและไม่เอามาลงบัญชีนะครับ ตัวที่สองเรียกว่าส่วนลดเงินสด จะลงบันทึกบัญชีเมื่อมีการจ่ายชำระเงินเท่านั้นนะครับ นี่ก็คือ คำตอบที่คุณถามนะครับ คราวนี้ผมก็จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับคุณ เพราะว่า มันน่าจะทำให้คุณเข้าใจ มากขึ้นนะครับ ผมก็เลยจะแสดงวิธีการบันทึกบัญชีที่เกิดขึ้นมา ให้คุณดูนะครับ คราวนี้ผมก็มีข้อสงสัยอยู่นิดนึงฮะ จากการที่ผมเนี่ยได้ทดลองการลงบัญชีลงตัวเลขไปแล้วเนี่ยก็พบว่า จากโจทย์ข้อนี้ที่คุณบอกว่าเกิดจากการทำงานของคุณเนี่ยที่คุณไปทำงานในฝ่ายการเงินเนี่ย ผมกำลังสงสัยว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยจะไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งโดยปกติทั่วไปแล้วธุรกิจส่วนมากแล้วอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม ผมก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า ทำไมบริษัทของคุณไม่ได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือว่าธุรกิจที่คุณทำอยู่นั้น มันได้รับการยกเว้น ก็เลยไม่ต้องมีภาษีขายจากการขายนะครับ คือจากโจทย์ข้อนี้ที่ผมดูตัวเลขที่คุณให้มานั้น จะไม่มีภาษีขายจากการขายเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ได้ข้อคิดอีกนิดนึงก็คือ หรือว่าคุณไม่ได้ทำงานที่บริษัทแห่งนั้น แต่โจทย์ตรงนี้เป็นโจทย์ที่คุณเนี่ย ถูกให้มาทำเป็นการบ้านตอนที่คุณเรียนอยู่นะครับ และคุณก็มาถามผม เนื่องจากว่าคุณทราบว่าผมจะไม่ตอบคำถามหรือเฉลยแบบหัดให้กับนักศึกษาต่างมหาวิทยาลัย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในฐานะที่คุณถามผมมาแล้วนะครับ และผมก็นั่งดูแล้ว ผมก็ บังเอิญมีเวลาว่างพอดีก็จะทำให้ดูนะครับ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นนักศึกษาที่มาหลอกถามคำตอบจากผม หรือว่าคุณทำงานจริงๆ ผมก็จะตอบให้คุณในฐานะที่คุณมีปัญหาคุณเลยมาเจออาจารย์มานพนะครับ คราวนี้ผมจะพูดถึงการลงบันทึกบัญชีจริงๆแล้วกันนะครับ ตามทฤษฎีเลยเป็นอย่างไรนะครับ โดยในโจทย์ตรงนี้เนี่ยผมจะสมมุติว่าไม่มีภาษีขายมาเกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่าถ้ามันมีภาษีมาเกี่ยวข้องแล้วตัวเลขมันจะไม่ลงตัวตามที่คุณให้โจทย์ผมมานะครับ วิธีการลงที่แท้จริงที่ผมจะต้องลงก็คือ ตอนที่ขายเนี่ยจะต้องเป็นการขายเชื่อนะครับ โดยเดบิตด้วย ลูกหนี้ จะต้องเดบิตด้วยลูกหนี้นะครับ แล้วก็เครดิตด้วย ขายจะลงบัญชีอย่างนี้นะครับ โดยลงบัญชีแบบนี้แล้วเนี่ยก็ต้องรู้ว่าจะต้องใส่ตัวเลขเท่ากับเท่าไหร่ ตามหลักการเลยก็คือไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อถึงยอด สามแสน บาทนั้นเรียกว่า ส่วนลดการค้าและหักทันที ดังนั้นเรามาแสดงวิธีการหาตัวเลขที่จะลงบัญชีกันนะครับ ตัวเลขที่จะเอามาลงบันทึกบัญชีก็คือ การนำ สามแสน คูณด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เอา สามแสน คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน และคุณก็เอา สามแสน ลบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็เอายอดเต็มลบด้วยส่วนลดการค้านะครับ ก็จะเหลือเท่ากับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน หรือถ้าเกิดคุณอยากจะคิดแบบง่ายๆเลยก็คือการนำ สามแสน ลบออก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหลืออยู่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้คำตอบที่เท่ากันก็คือ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับ แล้วเราก็เอามาลงบันทึกบัญชีกัน สองแสนแปดหมื่นห้าพัน จะเห็นว่าตัวเลข สองแสนแปดหมื่นห้าพัน นั้นจะไม่มีส่วนลดเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนลดการค้าหักทันทีและไม่ลงส่วนลดดังกล่าวนะครับ ต่อไปนะครับ คุณบอกว่า เวลาที่รับเช็คมานั้นรับเช็คไม่ถึง สามแสน นะครับ รับแค่เพียง สองแสนเจ็ดหมื่น นั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็คือตอนรับเช็ค จากข้อมูลที่คุณให้มานะครับ ตอนรับเช็คก็เดบิตเงินสดนะครับ สมมุติว่าเช็คตรงนั้นคือเช็คเงินสดขึ้นเงินได้ทันที ในทางบัญชีเช็ค ที่สามารถขึ้นเงินได้ทันทีนั้นหมายความถึงเงินสดด้วยนะครับ เพราะว่าคำว่าเงินสดนั้นหมายถึงเอกสารทางการเงินต่างๆ ที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันทีนะครับ แต่ในทางปฏิบัติบางกิจการอาจจะใช้คำว่าเช็คก็ได้นะครับ แต่สำหรับในทฤษฎีแล้วผมจะใช้คำว่าเงินสด เครดิตด้วย ลูกหนี้การค้านะครับ ซึ่งลูกหนี้ดังกล่าวมีอยู่ สองแสนแปดหมื่น ห้าพัน นะครับ ล้างออกเลย สองแสนแปดหมื่นห้าพัน เงินสดเนี่ยจะรับไม่ถึง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ครับ เพราะว่า ตามเงื่อนไขของผู้ขายบอกว่าจะลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเอาเงินมาจ่ายใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็มาดูกันว่ามูลค่านี้มีเท่ากับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คูณด้วย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ก็แปลว่าเป็นตัวเงินที่เราจะได้รับทั้งสิ้นนะครับ เอา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน คูณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เท่ากับ สองแสนเจ็ดหมื่น เจ็ดร้อยห้าสิบ หรือคุณอาจจะคำนวณอย่างนี้ก็ได้นะครับ เอา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดคุณเอา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่น สี่พันสองร้อยห้าสิบ ตัวนี้ก็คือส่วนลดนะครับ ซึ่งในฐานะที่คุณเป็นคนขายนั้นก็เรียกว่าส่วนลดจ่าย และเอามูลค่า สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ลบด้วย หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ ลบกันก็จะเหลือเท่ากับ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ นั่นเอง เนี่ยนะครับ ไม่ว่าคุณจะคำนวณตามวิธีใดก็จะได้ตัวเลขเท่านี้ ซึ่งตัวเลขตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่คุณเนี่ยกำหนดมาให้กับผมในคำถามอยู่แล้วนะครับ มันลงตัวพอดีนะครับว่า ในการรับชำระหนี้ครั้งนี้ คุณจะต้องให้ส่วนลดเขาเท่านี้นะครับ ไอ้ตัวนี้เรียกว่าส่วนลด เงินสด หรือ เรียกชื่อมันก็คือส่วนลดจ่ายนั่นเอง ชื่อของมันเต็มๆเลยก็คือส่วนลดจ่ายนะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าเราได้เงินเท่านี้นะครับ ก็ลงเดบิตด้วย สองเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ส่วนลดจ่ายนั้นถือเป็นบัญชีอยู่ในหมวดที่ สี่ นะครับ แต่ต้องลงทางด้านเดบิต ดังนั้นก็เดบิตด้วย ส่วนลด จ่ายนะครับ ด้วยยอด หนึ่งหมื่นสี่พัน สองร้อยห้าสิบ เนี่ยนะครับ นี่คือการลงบันทึกบัญชีนะครับ ตามที่คุณบอกผมมาเลยว่า ขาย สามแสน และได้เงิน สองแสนเจ็ดหมื่น เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็ลงตัวพอดี ผมถึงมีความมั่นใจว่าบริษัทของคุณนั้นไม่ได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างแน่นอน เพราะตัวเลขมัน ลงตัวพอดีที่ไม่มีภาษีมาเกี่ยวข้องนะครับ ต่อไปผมขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าตามเอกสารข้อมูลที่คุณส่งมาให้เนี่ยคุณบอกว่าบริษัทบันทึกยอดขาย สามแสน ในตอนแรก คุณบอกว่าในตอนแรกคุณบันทึกด้วยยอด สามแสน เนี่ย ซึ่งผมได้ลงไปแล้วว่ามันคือ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ คือตามวิธีที่ถูกตามที่ผมเข้าใจมันควรจะต้องลงด้วยยอดเท่านี้ แต่เงื่อนไขของคุณคุณบอกว่า ลงด้วยยอด สามแสน มันก็เป็นข้อสงสัยของผมว่า มันลงด้วยยอด สามแสน ได้ยังไง ความเป็นจริงมันควรจะต้องลงด้วยยอด สองแสนแปดหมื่น อันนี้คือหลักทางทฤษฎีเลยนะครับ วิธีการในการแก้ไขก็คือ เมื่อคุณบอกว่าคุณเคยลงผิด ไอ้ตัวนี้นะครับที่คุณเคยบอกว่าคุณลงผิด ผมจะเท้าความว่าที่คุณบอกว่าคุณเคยลงบัญชีโดยเดบิตด้วยลูกหนี้ ผมสมมุติว่าคุณขายเป็นเงินเชื่อนะครับ แล้วเครดิตด้วยขายเนี่ย คุณบอกว่าคุณลงด้วยยอด สามแสน ซึ่งผมคิดว่าน่าจะลงผิด อันนี้นะครับ น่าจะลงผิด คุณควรจะต้องลงด้วยยอด สองแสนแปด หมื่น แล้วจะทำยังไงดีให้ข้อมูลที่ผิดนั้นมันถูกปรับปรุง แล้วให้มันถูกต้องตามยอดที่ควรจะต้องเป็นตามนี้ วิธีการก็คือเมื่อคุณลงขายมากเกินไป คุณลงไป สามแสน แต่ความจริงควรจะลงแค่เพียง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ดังนั้นคุณก็ลดยอดขายซะนะครับ ก็เดบิตด้วยยอดขายซะ ด้วยยอดผลต่างระหว่าง สามแสน กับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ก็คือ หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็คุณลงลูกหนี้มากไปนะครับ ก็ลดยอดลูกหนี้ลง หมื่นห้าพัน เช่นกันนะครับ พอปรับปรุงด้วยรายการนี้แล้วเนี่ย ก็จะทำให้ตัวเลขที่คุณลง สามแสน นั้นถูกต้องเป็น สองแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ คราวนี้ผมจะพูดถึง การออกเอกสารบ้างนะครับ อันนี้ผมพูดในทางการลงบันทึกบัญชีเท่านั้นเอง ว่าเราควรจะต้องแก้ไขมันถูกต้อง คราวนี้ถ้าเกิดพูดถึง การออกเอกสารก็มีการแก้ไขเอกสารอยู่ด้วยกันสองลักษณะนะครับ ทางที่หนึ่งก็คือ ให้คุณออก ใบ ยกเลิกเอกสารเก่าและสร้างเอกสารใหม่ขึ้นมานะครับ ที่ถูกต้องนะครับ ที่มันควรจะต้องเป็นก็คือตัวเลขนี้นะครับ ยกเลิกเอกสารเก่าและสร้างเอกสารใหม่นะครับ ทางที่หนึ่ง ทางที่สองก็คือออกใบลดหนี้นะครับ เพื่อปรับตัวเลขการตั้งหนี้นะครับ ให้มันถูกต้อง จากที่คุณเคยตั้งหนี้ สามแสน ก็ ส่งเอกสารไป ลดหนี้ลง หมื่นห้าพัน นะครับ หนี้ก็จะมีแค่เพียง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ นี่คือหลักการนะครับ ทางด้านเอกสาร ทางด้านบัญชีก็ลงบัญชีแบบนี้นะครับ นี่ก็คือคำตอบนะครับ ที่ผมเอามาตอบให้ฟังนะครับ สำหรับคุณ aa นะครับ ที่เข้ามาถาม ไม่ว่าคุณจะเป็นนักศึกษาหรือเป็นคนที่กำลังเข้าสู่ การทำงานในฝ่ายการเงินนะครับ คุณจะเป็นใครก็ตาม วันนี้ผมได้ตอบคำถามนี้ให้กับคุณแล้วนะครับ ก็หวังว่าคุณจะเอาความรู้ตรงนั้นไปใช้ในการเรียนหรือเอาไปใช้ในการทำงานให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ